ทั้งบนน,นั่นทั้งนั่นทั่ว<ม>ทั่วเบิดย้ายไปทั่วเบิดโดยทั้งลูกว่าจะขึ้นไปหาทั้งลุจงจันเด้อเพื่อนลุงจันทั้งลุงจันกับเพื่อนกระดูกประเดขึ้นไปหาทั้งลุงจันมียังกับข่าวากับน้ำฝาบกับบัวนี่จะติ๊บข่าวนี่นะมันเองติ๊บข่าวก็าตามมาแจวบ่อนีนี่โอ้ยวาสิได้ชื่อวาสิได้ของฝากของต้อนทั้งแม่นี่อยู่คอนแกนกะ บรอไรซ้ำเนานะฝนมาตกน้าบุขึ้นน้าบุมีอยู่ต่อนตรงรเกไดป้ปลาซิวไปฝากกันนะพี่น้องเลยบย่อไรได้เมน่ดเดอร์ไว้โอกาสนาได้เมน่ดเดอร์ม,ออนนมือ,มอแรกที่ตนนะ่ว่าลงว่าบ่ไรเมือนนะฝนบ่แม่ เมื่อถึงที่วัดทรงสการ์นพอน้ำพิงวัดไปทรงสการ์นสบายดีสดีพี่นาเลยเนาะนอนนอกนอนห่านสามคืนแล้วบอกหลังจากบุกนักมือก่อนเนาะพักผ่อนพักผ่อนก่อนมืาหนึ่งกิมาเามือนีกินเหลืองานต่อได้เฮาเนาะมือนี่วันที่สิบเก้าได้เมือนีเนาะอีวางแผนไว้แต่ก่อนคือว่าอ่าสิพาลงมูไปพี่นาเลยแต่ว่าคือสิบประชกแล้วเนาะ ลิมเด้ยนอฮอดมื้อเดียวบ่นอีกฮอดไร้ได้ช่างกระชีตัวนี้น่าจะไปปุ๊กัันวานอันอันเพื่องให้งูวะรานว่ะ พวกไปพกูพ the ุ hmm. serves, hmm. ่นนั่นเฮกลาโด้แล้วก็เทแล้วเอาข่าวใช้บัเบาบเนเลื่นคัวะเฮกพุก่ังหักเรา่าอันนี้เ่จะจังปองยังเป่งไงกะนปองกแป่งอันนี้เขาบอกกระีหนามาให้ราเามาให้มอืมือนส่งหนาาบ่เขาว่าจัดสั่งกระีมเจ้าอ่าีไปั่งอันนี้มั่เาีนั่ยา่ไปทางดูพุ่นมงหาบ่หา เนี่ยเราต้องนั้นหนาวเลยเอาบางเลยเนี่ยหนักๆก็บางเลยแหละคนบ้านเฮาบ่เอาสั่งได้เลยนะบ่บ่มุ่งห่างแบบนี้อันนี้เราเห็ดหางพูดเลยนี่หนะหางโพูดมันหมดต้นหางโพูดทำงานอันนี้เราเห็ดลงทอมเราเห็ดหางโพูดเลยเขาเป๊ะเป๊ะชิชอบมันก็โย่ได้คนชงปียังปีเบื้องบ่เทียนน้อยน้ำมันนะเราเห็ดบุเราเห็ดยืโนอ่ะพี่น้องเลยเนาะ เปิดคิเปิดภาพมาก็ฟังไม่เท่าจมมุมมุมอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องเฮือนเรื่องชานเรื่องฝนอยู่บ่อนเซาฝนตกมาเปียกเบดเรากันน่ะเพ่อยทั้งวอบนนี่เป็นปองเป็นปองอย่างพี่น้องฝนเนาะหญ้ามันบ่ทนกําลังปรึกษาเลยว่าสิเฮ็ดอือสิเฮ็ดแบบไหนมงสิว่าอยากมงสังีแต่ว่าแม่ตู้บ่อยากมงสังี ยัง so m u ง n า h อนี no. ่มันมุงมันชื่อจัางกะซีอ๋อแม่าม่ดาแต่เบนบใบกัเด็ดมาหอดนี้ไม่ด้ผลต๊ะไมนได้ติเปียกเบิ้ดนันี่นะแต่เพินเห็แห้แบบใดแบบนี้ซื่อส่างกะซีทั้งลูกเคยกับพอมี่ซื่อหิยุแต่ว่าไม่เท่าจะได้ n ้าพี่ตงมันเย็นมว่ะเนาะเวลาคนดูมองดูฟื้นดูไฟอยู่นี่นะ เพียกเบิดนี่นะเพื่อให้เตาเพื่อให้เล่แตกบ่เดาใช่ปฏิโมงหยามันเย็นพี่น้องถ้าสังซีมันถือกับควมห่อนไอไฟพอเดี๋ยวมันแห้งห่อนพวกเก้าไปอีกมาเรียกระดุมลงไปกันเป็นหม้อแหกเถาะบุญน่าบุญไลเดียนวนะหั่นดูโอ้ยพีคนพื้นเฮ็ดคือเฮือนไทยเห็นอย่างบ้านเมืองเพื่นหนีโชคชิดแค่ขึ้นใจขึ้นใจตัวเองชื่อตัวเองฮั้า โบมี่คมคือเข้ามาเฮ็ดก็เฮ็ดไอเฮ็ดโบกินเฮ็ดโบ้ไลเอาพี่น้องเลยเนาะเพิ่คลิปออกมากะเปิดคลิปออกมาทั้งเม็ตุ่ยกับจมให้ลูกเคยฟังอยู่พี่น้องเลยเนาะเอาการทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดียืงคั่วผุนตุ๊กการเบิร์ดสุขูสุคนกุ้งตุ้งแซ่กมาพี่น้องปรลอมมาเลยมาผุนตกกระเปียกเบิร์ดโฮวินไอตัวเนี้ยขีดด้วยจนแดงขีดกับไพยนั่นพื้นเปียกท่านเปียก ไว้ที่นี่กะหัวทั้งบนนั่นทั้งนั่นหัวทัว่วเบิดย้ายไปทั่วเบิดโดยทั้งลูกว่าจะขึ้นไปหาทั้งลุงจันเด้อเพื่อนลุงจันทั้งลุงจันกับเพื่อนกระดูกบาดเอขึ้นไปหาทั้งลุงจันมียังกับขาวกับน้ำฝากกันมีบ่นี่จะติ๊บข่าวนี่นะมันหนี่ติ๊บข่าวก็ตามมาแจวบ่อนี่นะติ๊บข่าวนี่แล้วมันังิามมาน มิน่ากินใช่งไหมมีเป็นม,มีปลา,าโคอทงโตมันตายเดี๋วมันเอาาเป็นจะกินเด้อวินวินวินน้องวินกับพี่น้องกรลังสน,น,ล,งสนลูกขึ้นลูกละไปชื่อของไม้ต้มบ่น้ำเข่าวอยู่ชายอยู่ห้านมาทิพย์แกว้วจิบเข่าวนี่เนาะคฝางหลุดใชยให้น้องตาลำเป็นห่วงยันเฮือนโย่แช่มื่อนันกามีบอจักกำจักโว้ย ให้กระลำลงมาดินนะมิตู่ยู่เด้เอกระลำลงมาดินเนรลำเอย้ยแล้วเป็นห่วงเด้อมีแต่ให้เจ้าแล้วจะขึ้นไปเราลงมาเนาะเราก็ยังคาารัวเฮือนเลยเราจะน้องกระลำเราจะน่องกระลำเราก็บ่มีกำ <c oughs> ลังใจแล้วรรนะ้องกระลำลงมาพี่ถ้ากระลำกำลังใจกระลำนั้ดเราบอกว่ามีแต่ให้มีตู่ขึ้นมาเด้อ <c oughs> มาขวดมาทูให้แน่ผมเองเนี้ยขวดทูเป็นผีหนองก้นเพราะในละทูไป ลากกระทูเพื่อนนะผมไม่ง่ายน่ะก็แค่ก็แค่จะเศร้านี่คนจ้างงานจ้างมาเพราะมันวบบนิ้วนิ้วนิ้วหัวเรนมาชุดเตาผลผ่านมันเกียกจริงจุงมาดีจริง งงตังน้อยยิงสีดงไปจูไพ่หนึ่งอยู่ตะางน้ำห่านพุณทั้งห่านทั้งแด่มัน,มนขี่แค่อยู่ตะางพุ่น <c oughs> <c oughs> ย่กำลังจะขึ้นไปหา,หา,หาลูกจันพี่น้องกำล,ลังไปปรึกษาฮารือกันแล้วเนาะเสียออกจากในตอเนาะเสียออกไปข้างนอกว่าเมื่อไหร่จะว่าสีเสียนางแน่กลับไปปรึกษาฮารือกันแล้วเนาะเอาอันใะดซอยอันะได้กับซอยเนาะอันพะิ่งเด <c oughs> ็ดกับตากน้ำ งานซอยได้ซอยกันไปพี่น้องเลยนม่นตัวเลยเ่อผ่านอาแพร่ย่าไปถิ่มเดอ้อมาทุบมาให้มนตุยน้ยตุ้ยที่ว่าเห็ดหมอนมูนย่าดูถิ่ม <laughs> จต่ไปแจกเขาแล้วไปแจกอยู่เซโปนคนแล้ว,ปปลวไม่จแจกนี่ก็ได้กัดแดวเรายิ้มยิ้มเป็นหมอนนึ่กระมูลไว้ ครับพี่น้องเลยเนาะกาบุ้มียังร้าคลิปนี้กาเปิดคลิปนำไ่ตุ้ยมาขอข่าวไ่ตุ้ยไปชงให้ลุงจันพี่น้องแต่ว่ากับข่าบุ้มีเหมือนเนาะปลาถือตอนกาปลาแหงเงินแล้วพี่น้องเลยยากปลาแหงอยู่คลิปไผ่อยู่นี่ปลาแหงเงินปลาข้อชงตู้ตายตามตู้ลับใจยากไว้นี่ชื่อดอกอันนี้นะง่อยเลยไปจ้ะพี่น้อง้าวนก็จะได้ขึ้นไปหาลุงก่อน ได้ซอได้น hmm. <Christopher Price. S 1> ีไปหาเราไมมมาเกงตอนเที่ยงเขาเป็นสิไป้โดยโดยแต่เด้กแตเด้อลูกไปก่อนเด้อโอ้ยสตาดีเด้อสบายดีใช่อยู่ดีมีเฮงโดยโดยมันเนียมักมันเดียวมันตัวเด็กกับไปโดยโดยไปพี่ต่อแต่เพื่อนลุงจันนำกันเนาะพี่น้องเงินเดี๋ก็เป็นกองไม้เนาะที่ว่าเอาลงมาแต่เพื่อนลุงจันนั่นแหละพี่น้องเงยนน้ำมากองป้าไว้นี่อยู่ใต้ cốc xám xa nà mẹ tuỵ phía trong này nè nà của mẹ bò chăn nà của mẹ lũ chăn phía trong ấy, nè cong màn hình những cong con nhưng phủ vô huyền xuân phía trong này ấy, vô phủ cá bướng bốc cốc ban ba vô phủ nè nè lăn chặt khuôn mau vào ba nè bẹp thu lạc thu lê phía trong này nè 1 này phốn cà thê lông ma ịt con thang phía trong นะถือว่าลำบากพอสมควรเนาะ่ะคุนกับสียางรัดทงพลเอกพี่น้องเลยยางคืนรัดทงไปทั้งเเินลุงจันพละเนาะเอามือนอก,กับเ็นมือวันที่สิบเก้าพี่น้องเลยเนาะวันที่สิบเก้าทางน้องชิงชัยหรือว่าทางน้องงูกะจะได้ไปพบหมอ,อดูทีฝั่งไทยโรงพยาบาล สีนครินพี่น้องเลยขอ,อนแก่นเนาะเทอร์นี่เน,นะาะทางบุญกะหรืว่าทางลุงจันทร์อาจจะบริขึ้นไปน้ำเนาะเบาเตียงท้องพี่น้องเลยเพราะว่าก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องเนาะก็ยังเคลียร์ปัญหาเนาะหรือว่าทางเบียเคื่อนซานทางลุงจันทร์แน่ก็ยังบ่แล้วพี่น้องเลยผสิไปทั้งคนกันยบยามันอ่า ห่างไกลกันนอกนครดัครัวเกษตรทานเทคนีคยังเวียขีดเวียชายังเบลล์วระตูครับบอดไปพี่น้องนอกจากจะให้ทั้งบ่เตียงทองคือเก่ากับพอดีมอจเจเลยพี่น้องเลยเนาะตะกี้คิดว่าสิพ้ารองมูปไปเนาะนั่งรถสายทางแต่ว่าถือมอจเจกันพอดีกับมือหนัดหนองสิงชัยทางบ่เตียงทองกับสิได้พ่วงแือว่าไปด้วกันเลยนั่งรถคันเดียวก็บือว่า เ็นเรื่องที่ดีเนาะก็มันเหมาะเจาะกันเลยนะพี่น้องเลยเนาะคิดว่ามันสิไปคนละเทือแต่ว่าเวลาคนละเทือนี่ก็จะยุ่งยากแน่เนาะอันนี้คือว่าสบายแล้วบ้านนี้พี่น้องเลยจะบอกไปน้ำการเลยกับบ่อเตียงเนาะแต่มีภัยไปนั่นแน่ทีมงานเฮากับยังบบกูตอนนี้พี่น้องเลยขบวนกับยังต้องโทรถามทางบ่อเตียงเนาะรวมทีมงานมาตูนสร็จเดีไปน้ำบ่อพี่น้องเลยคือว่าจังได พราะว่ารถบ่เตียงก็นั่งได้5คนเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าทุกอย่างนี่ประตูน้องสิงชัยเนาะแล้วก็แม่น้องสิงชัยแล้วก็น้องโมนั่งหลังเนาะบ่มีก็บ่เตียงนั่งหน้าก็คือบ่เบิดนั้นได้พี่น้องเอ้ยจะแล้วก็สินั่งหลัง4คนประตูนาเนาะ รวมนบังนกันเนาะ,ะถ้าว่าเป็นไปได้เมื่อนี้เนาะทางฮอกกัสได้ไปชงเนาะเพราะว่าสิมื้อนี้วางแผนว่าสิเขาไปบ้านอาแพกอยู่พี่น้องเอ้ยพอดีทางลูกจันกะบังเบิง่งถ้าว่าเวียกเทือนยังโอเคยังลงมาได้กับได้ไปซื้ออุปกรณ์ของน้ำให้กับน้องนะพี่น้องเอ้ย าทางหนองนาทราบกันการถ้าอุปกรณ์อยู่เขตหนองนามยังบ่ได้อะวัวอยู่พี่น้องเลยบนทางหนองนากัได้เนาะเลยวันวนี้มังเทอร์กับวัชิไปด่าแพกเนาะโอ้ยวาสิได้ซื้อวาสิได้ของฝากของต้อนทั้งแม่นีิอยู่คอนแกนกันวัวได้ซ้ำเนาะฝนมาตกหน้าบมูขืนหน้าบมมีอยู่ต่อนตรงวัชิด้ปลาซิวไปฝากกันได้พี่น้องเลย บา่าได้นเมเมนิดเดอร์ไว้โอกาสหนาได้เมนิดเดอร์มันนกาทางมาบสเดินทางละการเิทางทางลุงก,ก่อนดูหน่อยผมมีกับเข่าเหมือนนี่มิแต่ขเนี้ยเอาทิปหนึ่งเนาไปทางลุงคนน่นาทิบเดียวดละอยู่ในกินฮาวไปชายน,นั่งตัดภาไปทั้งหมดะเปลีสารันปของลุงจัน กูเป็ยางรัดธงขึ้นมาพี ites, 看看่น้องเลยยางรัดธงขึ้นมากับฮ่าขี้ตุ้มพี่น้องเนาะโผล่โพะยางละเอาไข่กลัวขขาวก็เริ่มงามแล้วพี่น้องเอ้น้องฮานาตะการคนตันเลยแหละพี่น้องพูดลัดธงพูด ยังหลังกัวเทียงไม่ตุ๋ยกะกับกกล้กับบันไดพี่น้องเลยเนาะมยังกระขากนะขมุ้งขมุ้งอยู่นะย่างละทงโอ้พี่น้องเลยทางสะบุนบ่หนามาทางใดดิด มาอุดหนุนบ่มาอุดหนุนบ่วงเพื่อนบ่สบาดียังนะของน้ำธรรมชาติของน้ำธรรมชาติพี่จ้าเลยแปลว่าเมื่แต่เกิดเหตุยังไม่ได้่งยังไม่เห็นจะคื่อรโดยมาเหตุนะโว้มื่อแตเป็นยังไงอ่าพอตั้งแต่นั่นเหละยวมาเมื่อไหนได้รุงชะบาเนี่ทางเี้ย เอาฮันกองก็้องนกอสารเนาะเออมาอุ้นน้นบ่อยียันโอสิโอ้ยสิเป็นนางไสเป็าสภาพเห็นโอ้ยเจ้านี่ยวัายังเมียนแล้วไปแล้วนน่เนาะมือแรกติเี่ยวันแล่ว่างาบได้มือนะฝนลกเมื่อถึงที่วดทรงสการพอนำทิงวัดไปทรงสการวัดอยู่ท้น้องทิง ชมิมาช่วยแกโอ้ยเบิ่งแล้วเนาะแมนมาช่วงนี้และเพิ่งจะไม่ได้ให้ช่วยแมนร้อยแ,แล้วไปแล้วนเะคลียร์กันแล้วไปแล้วเกตอนนี้พี่วะนะตรงนี้บอกนี้ค้นมาตรงเศ้านี้เฮ้ยเขาก็มาตวัตดยังมหอดื่ือนบ่างเยังแล้วแดดพูนไปพี่ชอตได้ลงเหรพี่น้องไล่ใส่นะเนาะแค่แต่ไปลงดูเป็นยูซันซันบ้านมาได้พี่น้องเหรเนาะไปก่แต่้องยูคนเดียวาพ บสายเลยอด้กอเด้อโด้าสบายดีเนากินแล้วค่อยยกหนึ่งเยิน้่อย้นยังเนาะดกินนี่เกือบลมเลยกินนี่ห่างระวังเด้อโอ้ยประหลาดเตปราดเตินเนาะมาทรงเข่าคนนี้แหละเนี่ยมาทรงเข่าตังวายแล้วมันตุยว่ายังว่ามันยากหนึ่งยากเนี่ย่มันยังสะดวกน ก็เลยมาส่งทิปเข่าคนก่อนพี่น้องเลยกำลังอันหนามในนองทางลุงกันเลยเลลกกพี่น้องเลยเขา่าตากยังบ่แห้งบ่นี่เนาะแต่บ้านนีนนน่พี่น้องเลยไใส่วันนี้บ่นนออโอ้ <c oughs> ขาเจ้าพี่น้องเลยเจ้ามะลิสัมจักนี่เนาะเจ้าธรรมดาบ่านหนึ่งเข่าหนึ่งหน้ายู่บ่ เออเอาสะนอไไ่ตุยบูมี่บุมีกับเขาวันนี้ไม่ตุยว่ะมีแต่ข้าวเหนียวหากับเอาเองสบายดีพี่น้าเลยเนาะนอนนอกนอนนอกนอนห่านสามคืนละอ่ะสองว่พี่สามสาม่ะสองเนยสเนาะสองคืนนคืนแรกไ้นอนเด้อ่คืนแรก สุดมลรอดีขอบใจคุณนะดูสบายดีกันรอดีบริฟันยังบ่เนาะเซ็ตบริพิตรเรียกซื้อหอยนี่พี่น้องเลยเออเนาะบ่ได้เชื่อมอชิมีเยอะเนาะมันสร้างคนมาบ่เนี่ยเออเฮียเสียงมาตัดเล็กตัดลาหอดหน้าพี่น้องเลยสร้างมาแล้วว่ะสันอึ้งเศร้าเนี่ยก็ฝนน้ำลงมาอีกเศร้าเนี่ยก็เนาะอืมแต่บริพิญญานั่นได้วนะไม่คือยากคิดยากแล้วเนาะ มาลดแล้วพี่นี่เอ้ยปล่อยไปเลยพี่น้องเลยมาเบิง้งกบุญก็ขึ้นมาเบิ้งว่ามียังเพิ่มเติมบ่มนน,นีาเนาะยังโอ้ย <c oughs> อเยววาอาพี่น้องเลยตัดภาพมาให้ก่อนให้เพื่อนใช้ชงใช้เสียก่อนพี่น้องเลยทั้งลุ่งกันเลยยังอาบน้ำกันแล้วกังแล้วเวนาะ สางมาแดงเนื้อแล้วมาเนี่ยจะเรียบร้อยแล้วอัน,นี้พี่น้องเลยสองลม พี่น้องอัปเดตพดีพ่น้องอีกมือหนึ่งเด้อมือนี้เนาะเั็นได้กะมบบงคลอะไรเอฟซีเนาะเป็นอย่างดีติดมาหับสม้มติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอดพี่น้องเลยนะทานมาต้องมึงวันนี้กะอาจจะไม่ยักงกะจะเดินทางเนาะไปเบิ่งทางเบียดง,งานก่อนพี่น้องเลยเนาะเพอเราบัดดอออกไปกะสองสามเออร์แล้วพี่น้องเลยเนาะ กองเขามาตอนนี้พี่น้องเลยแห้งแล้วเนาะหลังจากหมู่บ้านในทุ่งอาณาไม้อาลุมเ<อ>นี่ยบันเด็งพันอนาไม้อันาาดานเทิงบนันเด็งสางเนาะปัดกวดยุนอุปกรณ์ลงมาแล้วบาันีดเนาะเจ้าเถิงก่อนพี่น้อง,อง,องเลยดูเอา สบายดีนะสางเ้อหลังจากบุกนักมือก่อนเนาะพักพอนะพักพอนก่อนมือหนึ่งกิ๊มาเหมือนเกทน้องงานต่อสรุปแล้อเนาะเพราะว่าบุกนักมือเนาะไข่ถิ่นเลยนอจากพี่น้องไอ้ซางพนเส็เดียวงานก่อน Nguyên nặng nào chỉ block, nóng ừ. nó. À. sẵn rồi. Kìa nóng lên sẵn rồi. Kìa không lên sẵn rồi. Kìa nóng lên rồi. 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 เือนไหมล่ะฝนกันเลยว่าสร้างกงเลือมากมือนเนาะท่านมีกาสิวาจังได้พี่น้องเลยเนาะ เออพี่น้องเลยโดยสะไปดี่ทาลุงจันพี่น้องเลยกำลังอาบน้ำให้แล้วเนาะแค่ห้องเนาะมื้อนี้วันที่สิบเก้าได้อนี้เนาะมีวางแผนไว้แต่ก่อนคือว่าอ่าสิพ่าตรงมูไปพี่น้องเลยแต่ว่าคือสิบโมงแล้วเนาะตามเบิร์กเลยนี่นอหดมือหรือบ่าหนิหดอะไรได้เนาะวันที่สิบเก้าได้หมดแมนอ๋อเจ้าพี่น้องลืมมือลืมวันเลยหว่า คือก็ได้ไปแล้วสักทีเทาไงแล้วชักเทียนนี่ไหนได้เขาบอกเตียงคนว่าเนี่ไหนได้สักหนี่เนาะรถเตี้ยพ่อกันมีบ่เนาะว่าพอเห็นคลิปเล่าลงเข้าเนี่ยพอจะมือทรงหาร่าเป็นน้องเห็นคลิปทางเาเตียงเตียงลงแล้วว่าาน้องมูกับน้องชิงชัยกะเส็ดไปรถคันเดียวกันเลยครับบ่เตียงเนาะพอดีนะแต่สัมบาร้าไปพุทธวัดพอดีนี่นะที่คิดว่ายันมันยันบ่าตูนเบตีนไปแหละยันมันบ่วดนะเลย กว่ามาตูนไปในซึบุบุบว่าทางน่องสินไสกับพอตู้น่แ้่ได้มาติดตั้งตู้อ่ตัวเองเราเากีบว้าตู้คือนเกาพัคือเกัเป็นตูนม่ดไปัี้หวหไหมเอาพี่น้องกับพ่อมานี่แหละกับไ่ไปเนาะไ่ได้ไปหรอกพี่้องเลยยังคาเบียร์ทงานทั้งเคืองทังซานแน่ ทั้นี้ได้อยากไปโยกอบหนารอบในพูดเลยไปรอบนี้กับคือสีพาน้องคนพังคนตรวจด้วยซึ่งนะเนาะพังคนตรวจเลยกับนัดมือพาตรงนั้นตัดถ่ายยังโบหายโบเศร้าง่ายกับพูดเละเกือนชันเข่าที่กับทางทางสี่ได้เดินทางไปควบน้ำลังรอบนี้ตับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพูดเลยไข่ห่วมน้ำซ้ำเนาะอะไรกับฝากทางเบาเตียงพูดเละเนาะไปคือเก่า พ <N> ี่น้องเอ้ยแหงนี้ก่อนทางวจันก็ถือว่าอ่าพายุหนักทางนี้ก็ได้พี่น้องเอยเนาะครับอ่าฝนบังมื้อนี้ก็เบิ่งวงานทางนี้ก่อนเนาะอสิได้ออกไปบ่จังได๋เนาะว่าได้นี่ก็ได้พี่น้องเยํายยนบ่ได้ออกําเลยสร้างก่อนเนาะสินนี่มาให้อดๆ นั่นมาให้เลือกนะคุมูคงน้ำมึ่งก่อนแกนมันบวตรงแบกนะเดี๋ยวก็จะชีว่านที่คนนี้ต้องทำซับน้ำพึ่งน้ำอ่าใชโอเคประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะให้เราไปเลยเนาะทรั้งนั้นเนยโดยถอษของไฟละลายถอดมอเตอรใจเนาะโดยไปใส่พี่น้องเลยเนาะก็เอาถอดก็พายน้ำพี่น้องที่ว่าเขาเกินไว้แต่ว่ามันกับบริปายคือว่าเนาะ กะบ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่ามันตรงเดียวกันมือเดียวกันกับน้องชายไปเด้เนาะกะทางบ่าวเตียงก็เลยหาไปพร้อมกันเลยกะสะดวกสบายพี่น้องก็บ่ได้เปื้อาางหลายเือเนาะกือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยทางเฮากาจันก็เบิ่งเรียบงานทางนาดก่อนเนาะาาโอเคฝากติดตามเป็นกําลังใจให้ทางบ่าวเตียงนําแ่พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องหมู่น้องิงชยเนาะ สิ่เป็นแบบแนนั่นเนาะฝากตามโซนน้ำกันเนาะสลัดกินนี่บุญกะนี่แหละอัพเดทพี่เนาะเยื่อเนื้อนเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเนาะขอบคุณปุณ,ณยายาเจดีย์เอฟซีพระทุกทานเนาะดูน้ำกันเนาะเ <c oughs> <c oughs> ดะ้เอ้ากินนี่ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าสบายดีและสวัสดีวัดสุขูสุขคนเด้อ